อย่าง A เนี่ยมิติของมันคืออะไรมิติของมันก็จะเป็นแนวนอน2แนวตั้งก็2ฉะนั้นมิติของเมตริก A ก็คือ2คูณ2ของ B ก็เหมือนกันหน้าตานี่ไงแนวนอน2แนวตั้ง2โอเคฉะนั้นมิติของเมตริก B ก็คือ2คูณ2เปรียบเทียบกันได้แน่ๆแล้วเราก็ดูตำแหน่งต่อตำแหน่ง ตำแหน่งที่1เท่ากันไหมอันนี้เท่ากันได้-1ไอ้ตรงนี้อ่ะอันนี้2อันนี้ก็ได้เป็น2นั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็คือ4ตรงนี้ก็คือคูณกันก็กลายเป็น4อันนี้ตำแหน่งนี้คือ3อันนี้ก็ถ้าหารกันก็ออกมาเป็น3แสดงว่าเนี่ยเท่ากันโอเคเท่ากันจริงๆส่วนข้อ2อ่ะส่วนข้อ2เราดูก่อนดูมิติมันก่อน แนวนอน2เอา2มาก่อนเลยแนวตั้ง1 2 3 2คูณ3แต่ เมตริก D มัน2คูณ2อันนี้ไม่ต้องเทียบอะไรเลยอันนี้ไม่เท่ากันแน่ๆนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันข้อ3แนวนอน2เอา2คูณกับอะไรแนวตั้ง1ก็2คูณ1แต่อันนี้มันคือ1คูณ1มีแต่เลข0แต่2อันนี้ไม่เท่ากันนะเพราะอะไรมิติมันไม่เท่ากันแล้วอีกอันหนึ่ง ในการเขียนเมตริก F เท่ากับเมตริกที่มันมีค่าเป็น0อย่างเงี้ยเราจะไม่เขียนแบบนี้นะ เราจะไม่เขียนแบบนี้นะ ไม่เท่านะถ้าลักษณะของสัญลักษณ์ศูนย์เนี่ยศูนย์นี่คือ มันคือเลขศูนย์ไม่ใช่เมตริกนะดังนั้นระวัง เมตริกที่ข้างในเป็นศูนย์ก็ต้องเขียนศูนย์ในตำแหน่งของเขาทุกตัวนะเขียนอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะโอเค ต่อไปมีอะไรยุ่งไหม ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยยุ่งหรอกนะ ตอบปากเปล่ายังได้เลยอย่างข้อ6เนี่ยข้อ6ไม่เท่าแน่ๆ ข้อ6เป็นเมตริกที่ไม่เท่ากันแน่ๆเพราะอะไร มิติมันคนละขนาด นะ ส่วนข้อ4เนี่ยข้อ4มัน2คูณ2เหมือนกัน2คูณ2เหมือนกันแต่ตำแหน่งเนี้ยโอเคไม่มีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยตำแหน่งที่2เนี่ยอันนี้ไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่เมตริกที่เท่ากันแน่ๆนะ อ่ะ มีอันนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้พูด ให้สังเกตอย่างนี้ สำหรับข้อ4นะ นี่ มันเป็นตัวเลขชุดเดียวกันนะ แต่ตำแหน่งในการวางของมันเนี่ย มันจะสลับกัน ลักษณะนี้ อันนี้คือ-7กับ-2เนี่ยมันคือแถว แถวที่1อันนี้จะเป็น แถวที่2แต่พอของเมตริก C เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเลขชุดเดียวกันนั่นแหละแต่มันจะกลายเป็นหลักที่1กับหลักที่2ไอ้ลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการ transpose จะเปลี่ยนแถวให้เป็นหลัก นะ จากนั้นเนี่ยก็คือ C เนี่ยแล้วไหนเนี่ย C อ่ะ C มันก็คือเอา A เนี่ยเปลี่ยนแถวให้เป็นหลักเขาจะเรียกว่า A transpose โอเค อ่ะ ย้อนกลับไปนิดนึง สัญลักษณ์ แทน สัญลักษณ์แทนเมตริกจะใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ A B C D แล้วก็เริ่มมีสัญลักษณ์แปลกๆและถ้าแปลกอันที่หนึ่งก็คือถ้าเราเจอคำว่าอย่างนี้เราก็จะเรียกว่า invert ของเมตริก A ถ้าเจอสัญลักษณ์ T อยู่ข้างบนเนี้ยก็จะเรียกว่าtranspose ของเมตริก A นะ เหมือนจะง่ายเนาะแต่มันก็จะมีจุดที่มันผิดเล็กผิดน้อยอ่ะอย่างข้อหนึ่งไม่ยากหรอก เขาต้องการหาตัวแปรที่ไม่รู้ค่าเนี้ยอยากดู A คืออะไรดูเลยปุ๊บโอเคเนี่ยจบแล้ว A เท่ากับ7ส่วนเนี้ยตำแหน่ง2กับ2มันก็ตัวเลขเดียวกันไม่มีปัญหาหรอก0กับ0ก็ตำแหน่งนี้ตัวเลขเดียวกันไม่มีปัญหานี่ <coughs> B มีค่าเท่ากับอะไรค่าเท่ากับนี้ก็จบ อันดับแรกก็คือเราเห็นอะไรเราเห็น A กับ7ก็จับเท่ากันเราตำแหน่งนี้ก็คือเห็น B กับรูท5ก็จับเท่ากันพอจับเท่ากันเสร็จปุ๊บมันก็ตอบได้เลยก็จบแค่นั้น แต่พอมันเป็นข้อ2อ่ะ a กำลัง2เท่ากับ25เราก็เขียนมาก่อนว่า a กำลัง2เท่ากับ25นะ หลายคนบอกครูนี่ไง a เท่ากับ5อย่าลืม มีสองทางถ้าเอาแบบตอนเยอะนิดนึงเนี่ยก็เป็น a กำลัง2ลบ25เท่ากับ0แยกตัวประกอบ a ลบ5 a บวก5เท่ากับ0 a ก็จะกับลบ5กับ5อันนี้แบบยาวนิดนึง ถูกป่ะ a ของเราเป็นลบ5ก็ได้5ก็ได้ แต่ถ้าเอาแบบสั้นๆน่ะ เอาแบบสั้นๆก็คือใส่รูททั้งสองฝั่ง แบบนี้ เดี๋ยวเราเขียนอย่างเงี้ย แต่คำตอบเรานะถ้ามันเป็น a กำลัง2กับ25ใส่รูทสองฝั่งนะไอ้ฝั่งเนี้ยต้องเขียนอย่างนี้นะ อย่าลืมบวกลบอันนี้ก็จะกลายเป็น a ของเราก็เท่ากับบวกลบ5อ่ะนี่ไงอันนี้แบบสั้นๆอันนี้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนดูจากสมาชิกเดี๋ยวก่อนบอกสมาชิกนี้อีกทีสมาชิกตัวนี้คือเรียกว่า a11 เนาะตำแหน่งนี้ไม่มีปัญหา ตำแหน่งนี้มีปัญหา ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง2 1อ่ะโอเค เขียนพอไหมตรงนี้พออยู่เนาะอ่ะ b กำลัง2เท่ากับ4นี่ ทำแบบนี้แล้วกันเนาะใส่รูททั้งสองฝั่ง b กำลังสองก็เท่ากับรูท4แต่อย่าลืมถ้าใช้วิธีนี้ใส่บวกลบให้มันด้วยก็ได้ b ของเราก็เท่ากับบวกลบ4อันนี้ตำแหน่งนี้เราเรียกตำแหน่ง a 2 2อ่ะ a ลบ2ตัวแปรอยู่ไหนกูเอาตัวแปรขึ้นมาก่อนนะ ตำแหน่ง a 2 2นี่คือ a ลบ2เท่ากับลบ7เราย้ายข้างปกติแล้วได้ a เท่ากับเท่าไหร่ลบ7แล้วก็กลายมาเป็นบวก2งั้น a ของเราเท่ากับลบ5ปรากฏว่าจากที่เราคิดตำแหน่งของ a 1 1เนี่ยที่เราว่า a เราได้บวกลบ5เนี่ยปรากฏว่าค่าที่มันเป็นบวกมันใช้ไม่ได้เพราะโดนบังคับด้วยตำแหน่งของ a 2 2ฉะนั้นตำแหน่งเนี้ย a เราจะได้เท่ากับลบ5อันเดียว โอเค นั้นก็ประมาณนี้แหละถามว่าการเท่ากันของเมตริกมันจะยุ่งขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าตรงตำแหน่งของการเท่ากันของเขาเนี่ย มันจะต้องแก้สมการอะไรเยอะไหม นะ แต่อย่างที่บอกอ่ะ ความเป็นเมตริกมันไม่ได้ยาก มันแค่จับเท่ากันแล้วมันจะยุ่งหลังจากนั้นแหละ เอาคำถามเลยนะคำถามจะถามว่า เมตริก A เนี่ย กับเมตริก B เนี่ย มันเท่ากันไหม โอเคเนาะ แต่เขาจะมีกำหนดมาก่อนว่า x กำลัง2ลบ 2x ลบ1เท่ากับ0อันดับแรก เราเห็นลักษณะเนี้ย x กำลัง2 x กำลัง1แล้วก็ตัวเลขเท่ากับ0เนี่ย วิธีคิดปกติแล้วกันนะ ซึ่งไม่ได้ผิดนะ ก็จะทำแบบนี้ก่อน เพื่ออะไรเพื่อจะหาว่า x มันคืออะไรแล้วไปแทนค่าเพื่อจะดูว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือ เลขอะไร พวกเนี้ยมันคือเลขอะไรพวกนี้มันคือเลขอะไรแล้วก็เปรียบเทียบกันถูกไหม แต่ข้อเนี้ยมันจะยุ่งตรงที่ว่าพอเราเห็น <coughs> x กำลัง2 x กำลัง1แล้วก็ตัวเลขเนี่ยแล้วเราจะมาแยกตัวประกอบเนี่ย ข้างหลังมันคือ1กับ1เนี่ย
หนึ่ง
1กับ1เนี่ย แล้วทำยังไงให้เป็นลบ2 2เนี่ยทำไงเป็นลบ 2ก็ลบ1กับลบ 1น่ะคือแต่ถ้ามาคูณกันเนี่ย
ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง
มันกลายเป็นบวก1มันไม่ใช่ตัวนี้ไง
อ้าว
ดังนั้นข้อนี้บอกครู ก็แยกตัวประกอบก็ได้นะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไง แต่ข้อนี้มันไม่จำเป็นถึงขั้นนั้น แต่เราจะเริ่มจากตรงนี้แหละ อ่ะมาดูนี้ทำไง เราจะจัดรูปเราจะไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยกรอบสีแดงเนี่ยให้มันสัมพันธ์กับโจทย์เราเนี่ยอย่างตรงเนี้ย 2x บวก1กับ x กำลังสอง ถามว่าเท่ากันไหม ก็จากกรอบสี่เหลี่ยม x กำลังสองลบ 2x ลบ1เท่ากับ0เราก็ย้าย 2x กับ1ไปอยู่ฝั่งหนึ่งนี่ไง x กำลังสองก็เท่ากับ 2x บวก1แสดงว่า2ตำแหน่งนี้เท่ากัน โอเค ตำแหน่งตรงนี้เรียกว่า a 1 1 a 1 1จบ นะ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึง ถ้าโดยปกติแล้วอะ <coughs> ถ้าเมตริกที่เขาใช้เนี่ยเป็นเมตริก A สมาชิกที่ข้างในเขาก็จะเป็น A เล็กแล้วก็ตามด้วยตำแหน่งของเขา ถ้าเป็นเมตริกที่ใช้เป็นเมตริก B ตัวใหญ่ สมาชิกของเขาตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะใช้ B ตัวเล็ก แล้วก็ระบุไว้ตำแหน่งแบบนี้ ฉะนั้น A 1 1กับ B 1 1มันเท่ากันนะ จากการย้ายข้างนี่ไง x กำลังสองเท่ากับ 2x บวก1โอเคตำแหน่งนี้จบ ตำแหน่งนี้บ้าง เริ่มต้นเหมือนเดิมในกรอบสีแดงนั่นแหละก็เริ่มต้นจาก x กำลังสองลบ 2x แล้วก็ลบ1เท่ากับ0แต่เราอยากจะมีลบ x ลบ1ทำไงมีลบ1แล้ว แยกตรงนี้เป็น x กำลังสองลบ 2x คือลบ x แล้วก็ลบ x ลบ1เท่ากับ0นี่ไงลบ x ลบ1เจอแล้ว เนี่ยเก็บไว้ตรงนี้แหละ เราย้าย2ตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง x เป็นลบย้ายไปเป็นบวก x กำลังสองเป็นบวกย้ายเป็นลบนี่ไง เท่ากันอีกแล้วถูกป่ะนี่ไง ลบ x ลบ1ลบ x ลบ1เท่ากับ x ลบ x กำลังสองนี่ไงตำแหน่งนี้ก็เท่ากัน ผ่านไปสองตำแหน่งแล้ว ก็คิดเงี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อนี้มันเท่ากันแหละแต่ทีนี้ว่าจัดรูปยังไงนั่นเอง ลองดูนะมันจะเท่ากันจริงก็เปล่า ยังไง
ข้อนี้ต้องทำนะ ข้อนี้ต้องทำทุกคนน่ะ จะได้เข้าใจ
เป็นอย่างนี้ เริ่มต้นเหมือนเดิมกับสีแดง x กำลังสองลบ 2x ลบ1เท่ากับ0เอา x กำลังสองลบ1อยู่ด้วยกัน x กำลังสองลบ1อยู่ด้วยกันก็ย้าย 2x ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นชัดว่า x กำลังสองลบ1เท่ากับ 2x ตำแหน่งนี้ก็เท่ากันอีกแล้ว ก็เหลือตำแหน่งสุดท้าย สุดท้ายก็คือ อ่ะ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเขียนทีแล้วกันอันนี้คือตำแหน่งของ a ของ2ส่วนตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของ b 2 2เริ่มต้นจากข้างบนนั่นแหละ x กำลังสองลบ 2x ลบ1เท่ากับ0อ่ะ นี้ทำยังไง ครูเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ครูจะเริ่มต้นจากฝั่งนี้นะครูจะมองฝั่งนี้เป็นหลักก่อนนะ แล้วมีลบ1แล้ว เรามีลบหนึ่งแล้วโอเค เรามี x กำลังสองแต่ยังไม่เหมือนเขานะ อันนี้ละไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้ไม่ควรอยู่ครูย้ายลบสองไปไว้ข้างหลังก่อน จะไปเป็นบวก 2x ไว้ข้างหลังอันนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบหนึ่ง ต่อมา พยายามทำให้เหมือนไอ้นี้มีลบหนึ่งแล้วมี x กำลังสองแล้วแต่มีตัวเดียวทำไงอยากให้เป็น 2x กำลังสองทำไงบวก x กำลังสองไปสองฝั่งเลย บวกด้วย x กำลังสองทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้อันนี้คือตัวที่เพิ่มเข้ามานะ เพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันเหมือนกับตัวโจทย์ b 2 2อ่ะ แล้วทีนี้ไอ้ข้างหน้าก็จะกลายเป็น 2x กำลังสองละ ไอ้ข้างหลังก็คือลบหนึ่งแหละนี่ไงเหมือน b 2 2แล้ว แล้วตัวข้างหลังของสมการเราอ่ะก็จับรูปให้ดีๆก็เป็น x กำลังสอง บวก 2x 2x กำลังสองลบหนึ่งจริงๆมันต้องได้ x กำลังสองบวก 2x ตรงนี้ไม่เท่ากันแล้วฉะนั้น a 2 2ไม่เท่ากับ b 2 2ฉะนั้นเท่ากันไหม เพราะจากนั้นเมตริก A ก็จะไม่เท่ากับเมตริก B อันนี้คือตัวอย่างที่มันค่อนข้างยุ่งนะ
อืม
เดี๋ยวก็แถวๆนี้ก็ไปลองทำดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิอีก2 วันมาแล้วมีอะไรสงสัยก็ถามอีกทีนึง